ใครใครคราวนี้ใคร บ้านหมาใครอะ
ถึงเวลาบรานจูเนียร์
ขาวจัง
เรื่องแค่นี้เด็กๆดื่มแบรนด์จูเนียร์ทุกวัน
ขอยืมรถหน่อยได้ไหมครับ โอมเพียง
แล้วคราบสกปรกบนเสื้อเนี่ยช่วยเสกให้หายไปได้ไหมคะ
มาดูกันครับ โอมเพียง
โอ้โห หายไปกันหมดเลยนะคะเนี่ย
แม่คะแม่คะดูนี่สิคะ
อยู่ใต้โต๊ะ
โอโมพลัสใหม่ง่ายเหมือนใช้เวทมนต์ให้ความสะอาดได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขณะแช่ผ้า โอโมพลัสใหม่ให้ความสะอาดได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขณะแช่ผ้า
กำเนิดแล้ว มันฝรั่งแผ่นกรอบกรอบใหม่จี๊ดเลย รส Hot Chicken Lemon กรอบเปรี้ยวเผ็ดดีกรอบกรอบกรอบทุกรส
Fisherman's Friend เข้มถึงใจบรรเทาอาการระคายคอจากอังกฤษ
ใหม่ทวิสเตอร์ผสมเนื้อส้ม อร่อยสดชื่นผสมเนื้อส้มแท้ๆทรอปิคานาทวิสเตอร์ผสมเนื้อส้ม ลองเลย
ฝ่าไปเลย เพราะสดชื่น แห้งเร็ว ปกป้องได้ไม่หยุด เป็นผู้ชนะในสมรภูมิความหล่อด้วย Cross Fresh and Protect Roll On
นุ่มแค่ไหนก็คงไม่เท่า ความนุ่มจากแป้งเด็กแคร์ Royal Bee Milk ผสานสารสกัดจากนมและน้ำผึ้งพร้อมกลิ่นใหม่หอมกว่าเดิม แป้งเด็กแคร์ Royal Bee Milk พิสูจน์ความหอมในราคาพิเศษสุดถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
สารพันที่คุณต้องการ
แม็กซิมาเคชุดชั้นในกุลสตรี
เรามอบให้ทุกอย่าง
หยุดท้องเสียค่ะ ช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ก็บอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินะขามเปียกเนี่ยอย่าไปกิน
มะขามเปียกเมื่อกี้เปล่าม
เพราะว่าหน้านี้มันไม่ค่อยเปียกฝนมันไม่ตกพอเถอะ เรามาดูเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะทำไมหน้าร้อนคนถึงท้องเสียเยอะทำไมอาหารถึงบูดเน่าง่าย เพราะว่าแบคทีเรียแล้วก็เชื้อไวรัสค่ะมันชอบหน้าร้อน มันจะเติบโตได้ดีแล้วก็เร็วในหน้าร้อน เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาว่าทำไมเอ๊ะไปกินอะไรนิดอะไรหน่อยก็ท้องเสียซะแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนชอบไปทะเลจ้ะหน้าร้อนแหมอาหารทะเลนะอร่อยอร่อยน้ำจิ้ม นั่นแหละยิ่งก่อให้เกิดท้องเสียถ้าเกิดว่าเป็นอาหารที่ปรุงมานานแล้วไม่ได้ปรุงสุกใหม่ๆนะคะคำแนะนำค่ะจากข่าวสดนะคะมีเอาไว้ก็เป็น คำแนะนำของเภสัชกรหญิงอมรรัตน์จงสวัสดิ์วรกุลนะคะเกี่ยวกับการรักษาท้องเสียเขาบอกว่าผู้ป่วยที่มีอาการท้องเสียจะมีหลายอย่างด้วยกันอย่างแรกอาจจะเป็นคือถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายบ่อยถ่ายเหลวมีกากอาหารปนบางคนอาจถ่ายไม่กี่ครั้งนะคะแต่ว่าเป็นติดต่อกันนานถึงเจ็ดวันก็มีอยู่เหมือนกันการรักษาขึ้นอยู่กับความรุนแรงค่ะถ้าเกิดว่าถ่ายเป็นน้ำเลยไม่มีกากเลยอันนี้อันตรายละเพราะว่าอาจจะทำให้ผู้ป่วยช็อกจากการสูญเสียน้ำสังเกตไหมเวลาเราท้องเสียเข้าห้องน้ำบ่อยๆช่วงแรกๆอาจจะมีกากอยู่นะคะพอช่วงหลังๆอุ้ยถ่ายเป็นน้ำตลอดเลยเขาบอกอันนี้อันตรายอาจจะมีการช็อกจากภาวะสูญเสียน้ำได้เพราะฉะนั้นก็ถึงบอกให้ทานน้ำเกลือแร่นะคะเขาจะมีขายเป็นซองๆตามร้านขายยาหรือว่าทานน้ำเข้าไปเยอะๆส่วนอาการท้องเสียเฉียบพลันค่ะอันนี้เกิดจากอาการอาหารเป็นพิษจากเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อไวรัสอันนี้รุนแรงกว่าจนถึงทำให้ลำไส้อักเสบอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยนะคะบางคนอาจมีไข้ต่ำๆปวดเกร็งแล้วก็ปวดศีรษะร่วมด้วยได้เหมือนกันกรณีอาหารเป็นพิษนะคะไปพบแพทย์ทันทีค่ะโดยเฉพาะในเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะบางคนมีอาการท้องเสียนานๆบอกเอ๊ะฉันเป็นอะไรทำไมเดี๋ยวท้องเสียอีกแล้วเกิดจากลำไส้ระคายเคืองได้ลำไส้อักเสบหรือบางคนนะคะเกิดอาการท้องเสียจากความเครียดบางทีไม่ได้ไปทานอะไรเข้าไปหรอกแต่ว่ามันมีอาการเครียดยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้โอ้โหเครียดมาก
ทำไมมะขามไม่เปียกสักที
พอแล้วนะ นะ หยุดกันเถอะ แห้งแล้วตอนนี้มะขามแห้งเขาบอกอย่างนี้ค่ะความเครียดหรือว่าทำงานหนักเกินไปอาจทำให้คุณมีอาการท้องเสียได้เหมือนกันนะคะทีนี้ทำยังไงเมื่อท้องเสียแล้วดูแลตัวเองอย่างไรเบื้องต้นหยุดกินอาหารมันอันนี้ก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะคนท้องเสียอย่าไปกินอาหารมันๆเลี่ยงอาหารที่เป็นนมนะคะผลิตภัณฑ์จากนมเป็นส่วนประกอบกินอาหารที่ย่อยง่ายค่ะข้าวต้มโจ๊กอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วหากมีอาการถ่ายบ่อยเหมือนเมื่อสักครู่ที่บอกควรจิบน้ำเกลือแร่ทุกครึ่งชั่วโมงหรือดื่มชาพวกเราก็ได้ชาแก่
ๆขอบใจฉันก็รับไปซะเต็ม
ค่ะ
ค่ะ
ชาแก่ๆจะช่วยหยุดอาการท้องเสียได้นะคะหรือว่าจะเป็นน้ำมะตูมก็ได้ใครไม่ชอบดื่มชาก็ดื่มทดแทนน้ำค่ะจนกว่าคุณจะหยุดถ่ายนะคะนอกจากนี้สมุนไพรไทยดีเหลือเกินมีสมุนไพรแก้ท้องเสียด้วยนะคะฟ้าทลายโจรหรือจะเป็นยาลูกกลอนขมิ้นชันเขาบอกอันนี้บรรเทาอาการท้องเสียได้ส่วนถ้าเกิดเป็นยาแผนปัจจุบันควรกินยาฆ่าเชื้อดีกว่ายาหยุดถ่าย
บาง
คนบอกว่าท้องเสียตายแล้วทำไงดีกินยามันจะมียากินปั๊บหยุดปุ๊บอันนี้คุณหมอแนะนำว่าไม่ดีเพราะว่าเชื้อโรคต่างๆมันไม่ได้ระบายออกบางทีมันก็ยังอยู่ภายในร่างกายของเราอาจจะเป็นอันตรายมากกว่าด้วยนะคะให้มันได้ถ่ายออกมาแต่ว่าทานยาฆ่าเชื้อมันจะไปฆ่าไอ้ตัวเชื้อโรคในลำไส้ในกระเพาะของเรานะคะส่วนบางคนบอกต้องกินไอ้ที่มันเป็นยาดำๆเป็นถ่านถ่านคาร์บอนอ่ะอันนั้นนะคะเขาบอกอันนั้นก็ทานได้แต่ว่า อย่าไปทานร่วมกับยาชนิดอื่น เพราะมันจะไปดูดยาชนิดอื่นหมดเลยสมมติคุณต้องทานยาอย่างอื่นด้วย
อ๋อ
อย่าเพิ่งไปกินไอ้ตัวอัลตราคาร์บอนพร้อมกับยา
อืม
เพราะมันจะทำให้การรักษาไม่ได้ผล เพราะว่าถ่านนี้มันจะไปดูด
อืม
นอกจากดูดสารพิษแล้วมันยังดูดยาเข้ามาด้วย
อืมค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นต้องแยกกันกินหรือว่ากินหลังจากที่กินยาอื่นไปแล้ว สอง ชั่วโมง
อืม
ค่อยกินเจ้าคาร์บอนตัวนี้ หลังหายท้องเสียแล้วต้องหายแล้วนะคะ กินโยเกิร์ตที่มีจุลินทรีย์ค่ะ เขาบอกมันจะไปช่วยทำให้เชื้อต่างๆ ในลำไส้ที่เป็นเชื้อตัวดีเนี่ยกลับเข้ามาได้รวดเร็วขึ้นนะคะ ที่สำคัญค่ะ ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร แล้วก็รับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ อันนี้เป็นการป้องกันที่ดีที่สุดเลยเขาฝากมานิดนึงด้วย เวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะ ควรจะใช้กระดาษเช็ดมือหรือผ้าเช็ดมือ แทนการใช้เครื่องเป่า
อืม
อืม
เพราะคุณหมอบอกว่าเครื่องเป่ามันจะมีพวกเชื้อโรคอยู่ในนั้น
เชื้อโรคทั้งนั้นเลยนะค่ะ
<chuckles>
บางทีเราก็เอามือมาหยิบทานอาหารก็อาจจะท้องเสียได้เหมือนกันนะคะ
หลายๆคนก็ไปไดผมที่เครื่องเป่าเพราะมันร้อนดี
วันนั้นเห็นพี่ไปยืนก้มหัวอยู่ในห้องน้ำ
เออหัวเปียกไม่ใช่ไม่ทำ
พอเถอะ
นะอ่ะทีนี้พอป่วยขึ้นมารักษาขึ้นมาเนี่ยหลายคนก็นึกถึงยาสเตียรอยด์คืออาจจะไม่ได้นึกถึงโดยตั้งใจแต่ว่าบางคนเนี่ยทางไปหาหมอตีหรืออะไรเงี้ยคะก็จัดยาสเตียรอยด์มาให้เราต้องบอกนิดนึงค่ะว่ามันมีอันตรายอย่างยิ่งนะคะมาดูกันนะคะว่าสเตียรอยด์อันตรายอย่างไรก่อนอื่นต้องทำความรู้จักกับสเตียรอยด์ก่อนสเตียรอยด์จริงๆแล้วเนี่ยเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งนะคะที่ร่างกายสร้างมาจากต่อมหมวกไตชั้นนอกเอ้าฟังดูแล้วก็ไม่น่าอันตรายนี่มันก็สร้างมาจากร่างกายของเราแต่สเตียรอยด์ที่เราทานกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยเป็นสเตียรอยด์ที่สังเคราะห์ขึ้นมานะเพื่อประโยชน์ในการรักษานะคะซึ่งยาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์นี้กฎหมายกำหนดให้เป็นยาควบคุมพิเศษเนื่องจากมีความเป็นพิษสูงนะคะและต้องให้แพทย์เป็นผู้สั่งจ่ายเท่านั้นอันตรายจากการใช้สเตียรอยด์มีอะไรบ้างแน่นอนค่ะต้องมีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าการใช้ยาสเตียรอยด์เนี่ยอาจจะทำให้มีการติดเชื้อแบคทีเรียไวรัสโดยเฉพาะอย่างยิ่งติดเชื้อเชื้อราได้อย่างง่ายๆเลยนะคะนอกจากนี้สเตียรอยด์เนี่ยยังเป็นส่วนหนึ่งที่บดบังอาการแสดงของโรคติดเชื้อทำให้ตรวจพบเมื่ออาการรุนแรงแล้วอย่างเช่นสมมติเราเป็นอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งแล้วทานยาสเตียรอยด์ขึ้นมาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์อาการของโรคจะไม่ปรากฏเราก็นึกว่าหายแล้ว
อื ม
มันไปกดเอาไว้
แต่จริงๆมันหลบอยู่ข้างในใช่มาตรวจเจออีกทีมันอาจจะสายไปแล้วหรือว่ามันจะแบบต้องรักษาในขั้นที่รุนแรงมากๆนะคะสองคือว่าสเตียรอยด์เนี่ยนะคะมันจะไปควบคุมการหลั่งฮอร์โมนถ้าเกิดว่าเราใช้สเตียรอยด์ขนาดสูงเกินไปเนี่ยมันจะไปกดการทำงานของระบบอวัยวะที่ทำหน้าที่ในการควบคุมการหลั่งฮอร์โมนสเตียรอยด์ซึ่งจะมากหรือน้อยก็อยู่ที่ขนาดของยาที่เราได้รับไปนะคะสเตียรอยด์ทำให้เป็นแผลในกระเพาะอาหารด้วยนะคะทำให้เยื่อบุกระเพาะอาหารบางลงแล้วก็ยับยั้งการสร้างเนื้อเนื้อเยื่อใหม่ทดแทนเนื้อเยื่อเก่าที่หลุดไปนะคะและก็บางครั้งเนี่ยทานสเตียรอยด์มากเกินไปทำให้กระเพาะอาหารทะลุได้เหมือนกัน
อืม
นอกจากนั้นแล้วนะคะเขาบอกว่ามีส่วนทำให้เปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพก็เป็นได้ บางคนเนี่ยใช้ยาขนาดมากเกินไปทำให้มีความมีสุขอะแบบมีความมีสุขมากๆเลยนะคะ ทีนี้พอไม่ใช้ปุ๊บมันเกิดอาการที่มันติดยาแล้ว
เครียด
เครียดใช่แล้วนะคะ อาจจะนอนไม่หลับกระสับกระส่ายหงุดหงิดเกิดขึ้น มีผลต่อผิวหนังด้วย เพราะว่าสเตียรอยด์ในรูปของยาทาภายนอกเนี่ยอาจจะทำให้ผิวหนังบางเป็นรอยแตกนะคะ แล้วก็การใช้สเตียรอยด์ที่มีสูตรโครงสร้างของฟลูออไรด์เป็นส่วนประกอบทาใบหน้า อาจจะทำให้มีผื่นแดงรอบๆ ก็เป็นได้นะคะ นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนของอันตรายจากสเตียรอยด์หลายคนอาจจะรู้แล้วว่าสเตียรอยด์ทำให้เป็นแบบโรคกระดูกผุทำให้มีระดับโพแทสเซียมต่ำอาจจะทำให้มีประจำเดือนผิดปกติความดันโลหิตสูง กล้ามเนื้อไม่มีแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทานยาอะไรปรึกษาคุณหมอ ต้องเน้นว่าคุณหมอนะไม่ใช่หมอตีนะ คุณหมอดีกว่าค่ะ
อ่านะคะสเตียรอยด์ก็ต้องระวังหลังๆ ไม่ค่อยมีนะมั้งลูกกลอน อาจจะยังมีบ้างนะคะ ถ้ามีสเตียรอยด์ก็ต้องระมัดระวังอ่ะเรื่องของลำคอกันบ้างลองสังเกตลำคอของเราสิคะมีความหนาอวบอ้วนขึ้นไหม
หนาอวบอ้วน
เพราะว่าถ้าเกิดมีความ ถ้ามีความหนาถ้ามีความหนาขึ้นก็เสี่ยงเป็นโรคหัวใจ
อ๋อ เกี่ยวกันยังไงอ่ะ
เอาบางคน
ลำคออวบๆเนี่ยเหรอฮะ
ใช่บางคนไม่ได้สังเกตตัวเองอุ้ยฉันหุ่นดีเอวบางร่างน้อยดีแล้วแต่อุ้ยทำไมคอมันหนาขึ้นหนาขึ้น
ทำไมคอมาอยู่ตรงนี้
<laughs> ถึงคุณจะเอวบางร่างน้อยแต่ถ้าเกิดคอคุณหนาขึ้นนี่ก็เสี่ยงเป็นโรคหัวใจเหมือนกันมีการวิจัยกันค่ะที่สหรัฐอเมริกานะคะเขาบอกว่า ผู้หญิง ผู้ผู้ชายผู้หญิงที่มีอายุเฉลี่ย ห้าสิบเอ็ด ปี โดยเฉพาะผู้ชายนี่นะคะถ้ามีรอบคอเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบจุดห้า เซนติเมตรถ้าผู้หญิงเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสอง เซนติเมตรนะคะอันนี้ก็คือถ้าใครอันนี้คือมาตรฐานอย่างที่บอกไปผู้ชาย สี่สิบจุดห้า ผู้หญิง สามสิบสี่จุดสอง ถ้าใครใหญ่กว่านี้หมายถึงมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจ
คือจริงๆมันน่าจะเกี่ยวพันกับเรื่องของขนาดรอบเอวด้วยนะรอบคอ
ไม่มาอันนี้มันคอ
เออคอก็วัดได้
สามสิบสี่ก็
เขาบอกว่า
ฟุตหนึ่งได้ไหมฟุตหนึ่ง
ฟุตหนึ่งสามฟุตหนึ่งสามสิบ
ใช่
เส้นรอบวง
ก็ต้องสังเกตดูเขาบอกว่ามันเกิดจากร่างกายมีระดับกลูโคสในเลือดสูงแล้วก็มีคอเลสเตอรอลชนิดดีน้อยเกินไปเพราะว่าคอเลสเตอรอลชนิดดีเนี่ยซึ่งมีความหนาแน่นสูงที่เรียกกันว่า เอช ดี แอล เนี่ยจะช่วยดึงไขมันส่วนเกินจากเซลล์ต่างๆแล้วส่งกลับไปที่ตับเปลี่ยนสภาพไขมันคอเลสเตอรอลให้กลายเป็นน้ำดีเพื่อให้ช่วยย่อยไขมันต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่มีไปพอกพูนตรงไหนแต่เขาบอกว่าขนาดของลำคอไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นต่อระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีก็คือ แอล ดี แอล นี่เองแต่ว่าจะไปส่งผลกระทบต่อระดับกลูโคสในเลือดคือปกติในระดับกลูโคสในเลือดนี่จะมีไม่ถึงร้อยมิลลิกรัมต่อหนึ่งตอนเลือด ร้อยมิลลิกรัมต่อเลือดหนึ่งเดซิลิตรนะคะแต่ถ้าระดับกลูโคสมากกว่านี้ก็จะหมายถึงความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไขมันที่สะสมตามอวัยวะภายนอกร่างกายบางส่วนเนี่ยมันบ่งชี้ได้เหมือนกันว่าคุณอาจจะป่วยเป็นโรคหัวใจได้เพราะฉะนั้นสังเกตให้ดีว่าเอ๊ะอยู่ๆคอคุณมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่านะคะบางคนไปคิดเป็นคอหอยพอกเปล่าปรากฏว่าเป็นโรคหัวใจ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเหมือนกันนะคะ
มีความเสี่ยงค่ะต้องสังเกตตัวเองออกกำลังกายสม่ำเสมอก็จะห่างไกลจากทุกโรคได้
ค่ะเสื้อผ้าสวยๆวันนี้ของน้องดาวจาก Deep All Charo นะคะแต่พวกเราสามคนอยู่พวกเดียวกันเนี่ยสวยๆเนี่ยนะคะจากปัทมาหลังโรงหนังลิโดค่ะ
เดี๋ยวมะขามก็เปียก
วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไทยทีวีสี ช่องสาม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดีไลปอนเอฟไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้าง เอ ไอ เอ ใส่ใจดูแลความฝันคุณ เสนอ คนหัวหมอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เวลาเราจะซื้อสินค้าซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรสักอย่างเนี่ย มันต้องตรวจดูสภาพสินค้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยพอพลาดแล้วเนี่ย ปัญหามันยาว โดยเฉพาะถ้าซื้อจากการขายทอดตลาดแล้วเนี่ยโอ้โห ยิ่งลำบากใหญ่ วันนี้ คนหัวหมอเลยขอเสนอเรื่อง ดูก่อนซื้อเชิญรับชมครับ
ไอ้เจ๊ นี่แกไปซื้อของเก่าๆแก่ๆอย่างนั้นมาได้ยังไงเนี่ยแถมเกินราคาอีก
เอ้าทำไมจะไม่ได้ล่ะจ๊ะที่รักก็น้องอุ๋มที่เขาซื้อมาแบบเกินราคาอยู่แล้วอ่ะ
น้อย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 เดี๋ยวนี้แกกล้าพูดอย่างนี้กับฉันใช่ไหม
อะไร
เดี๋ยวนี้แกกล้าพูดเดี๋ยวนี้แกกล้าพูดอย่างนี้โอ๊ยคอยเล่าคอยหยากันแน่ เฮ้ยเอาอุ๋ม เอาไปเลยนี่
โอ๊ยโอ๊ย กาแฟเนี่ยเขาให้เอาไปกิน
นี่แถวนี้เล่นกันสนุกสนานเสียงดังกันดีนะคะ
ว้าวนี่เจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีที่ผมไปซื้อรถเครื่องเมื่อวานนี้ใช่ไหมใช่ไหม
คุณคือคนที่ประมูลรถมอเตอร์ไซค์ของเราไปได้ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอใช่เหรอ
นี่อะไรกันเนี่ยฮะถามกันไปถามกันมาอยู่ได้
ผมอยากจะบอกว่า รถที่ผมซื้อมาเนี่ยครับสภาพมันแย่มากๆไฟท้ายก็ไม่ติดไฟเบรกก็ไม่มีหลอดไฟก็ขาดแถมปาดเบาะมาจนเวลาผมนั่งเนี่ยมันเจ็บทวารมากเลยนะครับ ผมจะขอคืนรถแล้วคุณก็คืนเงินมาให้ผม
อ๋อ ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าคุณซื้อไปแล้วเนี่ยทางเราจะไม่รับผิดชอบนะคะเพราะว่าเนี่ยคือรถมือสองที่ทางเรายึดทรัพย์มาได้และก่อนจะซื้อเนี่ยคุณต้องดูสภาพเอาเองนะคะก่อนที่คุณจะประมูลเนี่ยนะคะ
อืมก็ผมพูดแล้วไงหูกลางขนาดนี้ยังไม่ได้ยินอีกเหรอครับ
ไม่ได้หรอกค่ะ
แบบนี้มันหลอกขายกันชัดๆไม่รู้แหละถ้าคุณไม่คืนเงินให้ผมผมจะฟ้อง
อายุมากขึ้นผิวขาดความกระชับเกิดริ้วรอยลึกเพราะเส้นใยอิลาสตินในผิวลดลงนกเลือก
Revitalift Cream เอส พี เอฟ สิบแปด ใหม่ สูตรผสานอิลาสตินจาก L'Oreal Paris ผสานโปรลิตินอล A และอิลาสติน ที่มีองค์ประกอบคล้ายเส้นใยอิลาสตินในผิว ริ้วรอยดูลดลง เสริมความยืดหยุ่น ผิวรู้สึกกระชับขึ้น ช่วยปกป้องผิวด้วย เอส พี เอฟ สิบแปด กับเนื้อครีมบางเบา ใหม่ Revitalift Elastin จาก L'Oreal Paris
ลดเลือนริ้วรอยและกระชับผิวต้องผู้นำยอดขายอันดับหนึ่งเท่านั้นค่ะ คุณค่าที่คุณคู่ควร
งานถ่ายภาพไม่มีวันจบ เพราะบางทีสิ่งที่เรารู้จัก ยิ่งมองก็ยิ่งพบมุมใหม่ๆที่น่าทึ่ง
ค้นพบความเชื่อมั่นอีกระดับกับ Corolla Altis
เสน่ห์ใหม่สีชมพูดอกซากุระใหม่ Lipstick Water Shine Pure Cherry Blossom จาก Maybelline New York สีชมพูบริสุทธิ์ดูสดใสเปล่งประกายเป็นธรรมชาติ ความลับนั่นแหละลิปสติกประกายน้ำ ชุ่มชื่นแวววาวเป็นธรรมชาติ ใหม่ Water Shine Pure Cherry Blossom เสน่ห์คุณเสน่ห์ Maybelline
แม่ไม่รู้เลยว่าพ่อทำงานประมงอ่ะ
พวกออกเรือหาปลาเหรอ
พ่อเนี่ยเคยมีห่วงยางให้เขาเช่าไง
แล้วจำไม่ได้เหรอที่เราไปเจอกันก็ที่ชายทะเลก็ตอนที่เขาทำงานเกี่ยวกับประดับยนต์น่ะ
<laughs> ไอ้แม่ขายที่หุ้มเบาะเหรอ
ไม่ใช่หอยที่ร้อยเป็นพวงมาลัยอ่ะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
โอ้ยๆทำไมไม่เลือกก่อนล่ะคะ
คืนเงินผมมาซะดีๆโอ้ไม่งั้นปรึกษาอาจารย์ประมาณเลยอย่างนี้
อ้าวโอ้โหสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
ผมซื้อรถเนี่ย พอถึงเวลาส่งมอบรถเนี่ยรถสภาพไม่สมบูรณ์ใช้การไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ส่งมอบรถชำรุดบกพร่อง
บกพร่องฮะ
เออเราเป็นผู้ซื้อเราก็มีสิทธิ์ไปเสียไม่รับสิ
คืนได้ไหมครับ
เรียกเงินคืนเลย
โอ้
ยถามแบบนี้ตอบได้เลยว่า
เปร หัวหมอสุดสุด
มาดิมาดิมาดิไหนใครขายรถใครขาย
นี่ครับ
เอาเอาว่าไงแอมเหรอ
ค่ะ
เป็นไงทำไมขายรถชำรุดบกพร่องเขาเหรอ
อ้าวก็ซื้อเขาซื้อรถจากการขายทอดตลาดค่ะ
อ๋อเราเป็นเจ้าพนักงานบังคับคดี
ค่ะ
บังคับคดี
ค่ะ
ซื้อจากการขายทอดตลาด
ค่ะ
ถ้าแบบนี้ข้อกฎหมายบัตรบัตรบัตร
คิดยังไงครับอาจารย์
นี่ซื้อจากการขายทอดตลาดเนี่ยต้องตรวจดูก่อนซื้อซื้อแล้วเนี่ยยกเลิกไม่ได้เข้าใจไหม
คำชวนใครเจอคนหัวหมอมาหัวหมอกับคุณติดต่อกลับมาที่นี่ครับ